Good Day Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
My First Love Song ทำนองเพลงรัก ย้อนวันวานผ่านรักแรก
สวัสดีค่ะ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษ episode ที่ สามสิบเอ็ด อยากบอกเธอ รักครั้งแรก กับปลาทองนิชนันยังทิศค่ะ
และแพทภัทรพรวิเชียรชาติค่ะ ใน episode ก่อนหน้านี้ เราก็ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอุปสรรคที่พบเจอในรักครั้งแรก ไม่ว่าจะมาจากอีกฝ่าย คนรอบข้าง หรือมาจากตัวเราเอง ดิฉันเชื่อว่าหลายคนจะต้องเคยผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาก่อน เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับ Good Day Station Podcast episode ที่ สามสิบ อุปสรรคกับความรักที่ไม่เดียงสา หรือตอนอื่นๆก็สามารถดาวน์โหลดไปรับฟังได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ ในวันนี้เรามีเรื่องเล่าจากพี่ Gen Y ที่ได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ความรักครั้งแรกของเขา ซึ่งเป็นรักแรกที่ไม่มีวันลืม เมื่อความรักได้ก่อตัวขึ้นในต่างแดน ความทรงจำในสายลมหนาวของอังกฤษ ความอบอุ่นจากรอยยิ้ม และช่วงเวลาที่ไม่อาจตัดใจ เรื่องราวของความรู้สึกที่ไม่มีชื่อเรียก แต่มันยังคงชัดเจนในหัวใจเสมอ
สำหรับใครที่โตมาในยุคที่การจีบกันมีสัญลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ย ก็คงจะคุ้นเคยกับการส่งเพลงเป็นตัวแทนของความรู้สึก เป็นการสื่อสารที่ใช้ภาษารักส่งผ่านทำนอง พากันย้อนนึกถึงความทรงจำ แต่ความรักไม่ใช่เส้นทางที่สมบูรณ์แบบเสมอไป เหมือนกับเรื่องราวในเพลง รักครั้งแรกของชาตรี ที่สะท้อนความหวานปนขม บรรยายถึงความรู้สึกของการไม่กล้าบอกความในใจกับรักครั้งแรกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นี่เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่หรือคุณสองและน้องสาวที่รู้จักกันมาตั้งแต่เล็ก แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับมีบางช่วงที่ทำให้ทั้งสองคนรู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่าการเป็นแค่คนรู้จักกัน เรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่คุณสองได้รู้จักกับลูกสาวของเพื่อนแม่ แต่ก็ไม่ได้สนิทกันมากนัก พอน้องย้ายไปอยู่ที่อังกฤษตั้งแต่ห้าขวบแต่ในทุกๆปีเขาจะส่งข้อความหรือจดหมายอัปเดตชีวิตกัน จนถึงช่วงที่คุณสองได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่อังกฤษตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี
เมื่อออกมาจากสนามบินอังกฤษ เขาก็ได้เรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่บ้านของญาติ ซึ่งเปิดเป็นร้านบาร์เล็กๆ จู่ๆก็มีความคิดแวบเข้ามาในหัวว่า น้องที่เคยสนิทกันคนนั้นจะยังอยู่ที่อังกฤษหรือเปล่า ด้วยความเพลียจากการเดินทาง เลยรีบเปิดประตูเข้าร้านไป ทำให้ได้เจอกับน้องส้ม เด็กสาวห้าขวบคนนั้น ในวันนี้ได้กลายมาเป็นหญิงสาววัยยี่สิบตอนต้น ผมดำยาวประบ่า หันมาสบตา ยกยิ้มแล้วทักถามกันว่าใช่พี่สองไหมคะพร้อมกับเข้ามาช่วยขนของด้วยรอยยิ้มที่สดใสที่สุด เท่าที่คุณสองเคยพบเจอ ความเหนื่อยทั้งหมดก็หายไป ทำให้คุณสองเกิดความคิดว่า
สิ่งนั้นมันคงจะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดช่วงเวลาที่เราอยู่ตรงนั้นแน่เลย
เมื่อจัดการกับข้าวของของตัวเองเรียบร้อย คุณสองก็ได้พูดคุยสอบถามความเป็นมาเป็นไปว่า น้องมาอยู่ที่ร้านนี้ได้ยังไง น้องส้มจึงเล่าว่า น้องมาเจอร้านนี้โดยบังเอิญ และเข้ามานั่งดื่มเป็นประจำ จนสนิทสนมกับเจ้าของร้านนี้ ประจวบเหมาะกับเป็นช่วงที่น้องอยากหางานทำตอนที่ตัวเองว่าง เจ้าของร้านหรือญาติของคุณสองจึงชักชวนให้มาทำงานด้วยกันที่ร้านนี้ พร้อมกับพักที่นี่เพื่อลดค่าใช้จ่าย แล้วน้องส้มก็ทำมาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ที่ทั้งสองได้เจอกัน เมื่อทั้งสองคนได้เจอกัน ก็มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกัน ได้ทำความรู้จักกันเพิ่มมากขึ้น น้องเห็นคุณสองเหงา พอรู้ว่าคุณสองว่าง จึงเริ่มพากันออกไปหาที่เที่ยวใกล้ๆ แล้วน้องส้มก็ได้ให้บัตรเดินทางไว้ใช้ เพราะน้องส้มเองก็ต้องทำงาน เมื่อคุณสองใช้บัตรไปได้ไม่นาน ก็เกิดปัญหาขึ้น เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่า บัตรที่ใช้เดินทางเป็นชื่อของคนอื่น ซึ่งคุณสองก็เพิ่งมารู้ว่าบัตรนั้นเป็นชื่อของน้องส้ม พอส่งข้อความไปบอกน้อง น้องก็รีบมาช่วยเคลียร์ให้ น้องส้มจึงไถ่โทษด้วยการเลี้ยงหมูเกาหลีและเครื่องดื่ม
หลังจากนั้นทั้งสองก็ค่อยๆสนิทสนมกันมากขึ้น จากการที่อยู่บ้านเดียวกันได้กินข้าวด้วยกัน วันไหนที่ทั้งสองคนไม่ได้เจอกัน น้องมักจะทักข้อความชวนคุณสองไปเที่ยวนอกเมือง ทุกครั้งที่สองคนว่างตรงกัน จนมาถึงไบรตัน เมืองทางตอนใต้ของอังกฤษ ที่ท้องฟ้าถูกย้อมไปด้วยสีชมพูม่วงของพระอาทิตย์ที่กำลังตกดินแบบวานิลาสกาย บรรยากาศโรแมนติกจนทำให้สับสนว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับน้อง มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหน แต่คุณสองก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกไป แม้ว่าขากลับระหว่างนั่งบัส น้องจะเปิดเพลง Jealous ของ Labrinth ฟังด้วยกันก็ตาม ซึ่งเป็นเพลงที่พูดถึงความอิจฉา แต่ไม่ได้เกิดจากความเกลียดชัง กลับเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึง รู้สึกอิจฉาทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เขารักได้ เนื้อเพลงแสดงให้เห็นว่าเขายังรักคนนั้น แม้จะไม่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันก็ตาม
น้องส้มชวนคุณสองไปเดินเล่นที่ริมแม่น้ำเทม ทั้งคู่เดินเลียบแม่น้ำที่เต็มไปด้วยร้านค้าและร้านอาหาร ก่อนจะถึงสะพานข้ามแม่น้ำเทม น้องส้มก็ชวนคุณสองไปซื้อไอติม เพื่อที่จะได้เดินเล่นและถ่ายรูปเก็บเอาไว้ พอเดินไปได้สักพัก ก็หยุดและนั่งคุยกันเพื่อรอดูพระอาทิตย์ตก
วันหนึ่งเราเดินกันอยู่ในเมือง เราเดินผ่านแม่น้ำเทม แล้วผมก็พูดออกไปว่า เดี๋ยวต้องกลับแล้ว กลัวจะลืมที่นี่จังเลย
คำพูดง่ายๆที่ถูกเข้าใจผิดว่าคุณสองพูดถึงผู้หญิงคนอื่นตอนอยู่กับน้องส้ม เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการง้องอน จนทั้งคู่ได้เริ่มคุยกันจริงจังว่าพวกเขารู้สึกยังไงกันแน่ น้องบอกแค่ว่าเราทั้งคู่เป็นเบสเฟรนด์ของกันและกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความไปมากกว่านั้น สุดท้ายแล้วคุณสองเลยได้แต่เก็บความรู้สึกของคุณสองไว้ภายในใจ
เมื่อความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มดีขึ้นแล้ว ในช่วงหนึ่งเดือนก่อนจะกลับไทย ด้วยบรรยากาศของเทศกาลคริสต์มาสในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ทั้งคู่ก็ได้ใช้ช่วงเวลาเหล่านั้นร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุย ถ่ายรูปเก็บไว้ในอัลบั้มรูปที่เพิ่งซื้อไว้ บางทีก็มานั่งทำเล็บให้กัน เพื่อที่คุณสองจะได้ไม่ลืมน้องตอนกลับไทย ก่อนจะกลับไทย ทั้งคู่ใช้เวลาร่วมกันเยอะมาก เป่าผมให้กัน นวดให้กัน จับมือกัน หอมแก้มกัน ความรู้สึกชัดเจนว่ามากกว่าความเป็นพี่น้อง แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีใครพูดถึงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาอยู่ดี จนมาถึงวันที่คุณสองต้องกลับไทย น้องส้มก็ได้อาสามาส่ง
วันสุดท้ายที่ผมจะกลับ เขามาส่งผมที่สนามบิน เราไม่ค่อยได้พูดอะไรกันมาก เรากอดกัน และจับมือของกันและกันไว้
ตอนนั้นคุณสองคิดว่าถ้ายังอยู่ต่ออีกหน่อย คงร้องไห้แน่ๆ คิดไปหลากหลายเหตุการณ์ แต่สุดท้ายก็หลีกหนีความจริงไม่ได้ จึงต้องจากลากันด้วยกอดสุดท้าย พอถึงไทย คุณสองก็รีบส่งข้อความไปหาน้อง แต่ก็ไม่มีข้อความอะไรตอบกลับมาเลย ทำให้คุณสองเสียหลักไปหลายเดือน เพราะโพลารอยด์หรือรูปที่เขาถ่ายเป็นรูปของน้องแทบจะทั้งหมด สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็เหลือเพียงรูปโพลารอยด์ที่เก็บไว้กับความทรงจำที่ไม่มีวันลืม ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องราวความรักครั้งแรก ถือว่าเป็นความรักที่เรียกได้ว่าบังเอิญเจอ แต่ตั้งใจรักมากเลยนะคะ ได้รู้จักกันผ่านจดหมายตั้งแต่เด็ก พอโตมาก็เปลี่ยนจากจดหมายเป็นการแชทหากันทางโทรศัพท์แทน และยังมีการจีบกันผ่านเพลงอีก โรแมนติกมากเลยค่ะ
และก็อาจจะด้วยวัฒนธรรมสังคมที่อังกฤษที่ทำให้คุณสองไม่กล้าตีความคำว่า best friend และเพลง Jealous ของลาบิน ว่าการกระทำทั้งหมดของน้องส้มจะตรงกับความรู้สึกในใจของคุณสองหรือเปล่า ทำให้เกิดความสับสนจนไม่กล้าพูดออกไป
ค่ะ ถึงแม้ความรักครั้งแรกจะไม่ได้จบสวยงามเสมอไป แต่ว่ามันสอนอะไรบางอย่างให้เราเสมอ สำหรับคุณสองแล้ว ความรักครั้งนี้ได้สอนให้คุณสองกล้าที่จะรัก กล้าที่จะพูดสิ่งที่อยู่ในใจ รักในอดีตได้สอนให้ยอมรับความผิดหวังและก้าวต่อไป จนทำให้ได้เจอกับแม่ของลูกในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
ความรักครั้งแรกของ Gen Y อาจดูเรียบง่ายเมื่อเทียบกับความรักในยุคนี้ แต่ความพิเศษของมันคือความจริงใจ ความไร้เดียงสา และความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน หวังว่าบทสนทนาในวันนี้จะช่วยให้คุณยิ้ม หัวเราะ และอาจจะนึกถึงใครบางคนที่เคยอยู่ในช่วงเวลานั้น
ถ้าคุณชอบพอดแคสต์วันนี้ อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณ หรือเรื่องราวความรักครั้งแรกของคุณในคอมเมนต์ เราอยากฟังเรื่องราวของคุณนะคะ
และคุณผู้ฟังสามารถติดตามและรับฟัง episode ต่อไปของรักครั้งแรก My First Love Stories Podcast หรือเนื้อหาอื่นๆของ Good Day Station Podcast ได้ทาง YouTube และ Facebook CMU Together
สำหรับ episode ที่ สามสิบสอง บังเอิญพบทานตะวัน จะเป็นเรื่องราวที่พาให้คุณย้อนกลับไปสัมผัสกับช่วงเวลาของการเรียนรู้คำว่ารักเป็นครั้งแรก ที่จะให้มุมมองของการค้นพบพร้อมกับการหลบซ่อนในเวลาเดียวกัน พบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
My First Love Song ทำนองเพลงรัก ย้อนวันวานผ่านรักแรก
Good Day Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน